ช่องรักันทดสัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สุพง์เปิดโชควันที่16มิถุนายน2568แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรุ 3, ่ 3, จอ 36, 37และ39เม็ดเดียว31ชุด3ตัว731 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์สพงเปิดโชคเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ